สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับอันนี้อยู่ที่บ่อท่อนะครับกระบี่นะฮะ ที่นี้จะให้ดูนะครับก็จะมีทริปพายเรือคายัคนะครับใครที่สนใจนะครับจริงๆผมแนะนำว่าให้ลองไปดูนะฮะ ที่บ่อท่อหรือที่ท่าเลนก็ได้แต่คลิปนี้เป็นที่บ่อท่อผมเคยลงคลิปบ่อท่อไปหนหนึ่งละคราวนี้มาลงใหม่เก็บซ่อมใหม่นะครับ คราวที่แล้วพายเองคราวนี้จะเอาเปรียบคนอื่นเล็กน้อยด้วยการนั่งเรือหางยาวคอยเก็บรูปบรรยากาศทริปนะครับ จะได้เห็นภาพตอนนี้ก็ทยอยกันลงเรือนะครับ ออกไปแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งรีบไปไกลแบบลำนี้นะครับเห็นไหมครับไหลตามน้ำนะฮะ ต้องรีบกลับคืนมาครับนี่ยังใจเย็นอยู่นะครับเดี๋ยวจะกลับคืนมายากนะ ครับก็เรือออกมาแล้วครับตรงนี้เป็นท่าของบ่อท่อนะครับตอนนี้มีทัวร์อยู่ 3-4 เจ้านะครับพยายามเลือกรายเล็กๆนะครับรายดั้งเดิมนะฮะอุดหนุนธุรกิจดั้งเดิมของคนในพื้นที่ครับผม ก็อยู่บนเรือหางยาวนะครับเป็นลำที่คอยเก็บภาพของ ทีมที่ไปนะครับตอนนี้ไปคลิปนี้ไปกับสทน.นะครับสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศนะฮะ ก็เนี่ยครับ มาแวะถ้ำผีหัวโตนะครับแล้วก็ซึ่งผมลงแยกไว้ในอีกคลิปหนึ่งเพื่อจะไม่ให้คลิปเนี่ยมันยาวเกินไป อันนี้ให้เห็นบรรยากาศการพายเรือเขาจะพาไปถ้ำลอดถ้ำผีหัวโตหรือถ้ำอะไรก็ได้นะฮะมันจะ มีลากูนอย่างเป็นเหมือนกับทะเลสาบซ่อนอยู่ในถ้ำอีกแห่งหนึ่ง คือแต่ว่าไม่ต้องโลภมากนะครับเพราะพายมากท่านก็เหนื่อยนะฮะ <laughs> ไปเอาแค่พอดีพอดีกำลังสบายอันนี้คือมีทีมลำนี้ที่มีเสื้อเขียวข้างหลังเนี่ยก็คือมีทีมงานพายให้ด้วยนะครับก็คือเหมือนเราไม่ต้องพายเองตลอดสองคนนะครับเนี่ยครับเสื้อชมพูก็จะเป็นอีกทัวร์หนึ่งนะฮะคนละเจ้ากัน แต่ว่าก็คือเราไม่ได้พายเองตลอดจะมีคนช่วยพายด้วยหนึ่งคนนะ ครับอันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะครับ บางคนก็พายเองตลอดนะฮะก็เนี่ยครับดูกัน ก็จะมีลักษณะก็การลงพายแบบมือใหม่นะครับมือใหม่ ก็สนุกสนานกันนะครับ ผมคิดว่าเป็นทริปหนึ่งที่สนุกแล้วก็ นัดแนะกับเพื่อนเรื่องถ่ายรูปให้ดีนะครับแบ่งกล้องกันเพราะว่าเราถ่ายรูปตัวเองแล้วมันไม่สวยให้เพื่อนเนี่ยถ่ายให้เนี่ยจะได้รูปเด็ดๆนะครับถ้าวันไหนฟ้าสดนะครับ แต่งใส่เสื้ออย่างนี้ใส่ชูชีพถ่ายรูปมาจะงามมากครับฟ้าใสๆเนี่ยหามุมถ่ายให้ดีครับผม นะฮะ รอบข้างก็เป็นป่าชายเลนนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องฟิตอะไรมากนะครับ บริหารมือบริหารอะไรนิดหน่อยนะครับ เผื่อเอาไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ไม่ฟิตมากก็ไม่ต้องไปทัวร์เต็มวันนะครับ อาจจะเป็นครึ่งวันหรืออะไรนี้คุยกับทาง เจ้าหน้าที่เขาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วแต่ทัวร์พอทานเสร็จพอมา เสร็จแล้วก็เดินกลับขึ้นนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับทางเดินคลาสสิกนะฮะ จากท่าเรือแล้วก็ โดยมากก็จะมีทานอาหารด้วย ก็ถามด้วยว่าไอ้ราคาที่ทัวร์คายัคเนี่ยรวมทานอาหารด้วยหรือเปล่านะฮะจริงๆผมแนะนำว่าถ้าทานข้าวเนี่ยทานที่นี่ซะเลย เพราะว่า เราไปพายเรือมา 2-3 ชั่วโมงตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยกินอะไรอร่อยหมดนะครับ ทานอะไรอร่อยหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยทานที่นี่เลยจะดีกว่าเป็นคำแนะนำครับผม นะฮะที่บ่อท่อกระบี่นะครับ มีโอกาสก็หาเวลาไปเที่ยวกันนะครับ